ครับ สวัสดีครับ <coughs> มาพบกับป๋านายนะครับ วันนี้มี 3 ดาวต้องบอกว่ามหาเทพเลยนะครับ บาเลต M200 AK บอมนะครับ ปืนแล3กระบอกหน้ากาก IC 455 วันนะครับ เฉพาะหน้ากาก IC นี่ 15 เดือนนะครับ โค้ดละ 200 เฉพาะหน้ากาก IC นี่เขาขายโค้ดละ 200 ก็3,000 แล้วนะครับ เฉพาะหน้ากาก IC ที่ใส่อยู่นะครับผม กับยศ 3 ดาวบาเลตนะครับกำลังจะ 4 ดาวนะครับ ตัวนี้ EXP เยอะครับ ดูจากมาดูรายละเอียดตัวละครครับผม คิวโหดมากครับ603,000นานๆจะเจอนะครับ นานๆจะเจอจริงๆครับคิว603,000คิว75% headshot 61%กำลังจะ 4 ดาวครับ ตัวนี้ EXP เยอะมากครับผม ลบมา 24,000นะครับผม point 1,500,000นะครับผม ฉายาครบทุกช่องสมบูรณ์แบบครับ ดูรายละเอียดตัวละครนะครับ รับรองจะกรีดการ์ดปืนมาเป็นปีนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนปืนก่อน ขอบอกวันเลยนะครับผม ขอไม่พูดชื่อปืนนะครับ มันเยอะ อัคถาวร13 AK บอมครับโค้ดกระบอกแรก อัค IC NC2 60 3 4 1 2 1 61 1 1 12 14 4 3 1 22 นี่ครับคาร์เบเบเกอร์ครับโค้ดละ200นะครับ ตัวนี้ 2 เดือน 1 1 30 35 2 61 ตัวนี้ 8,000 โอนหรือ wallet นะครับ 8,000 โอนหรือ wallet นะครับผมเทพเทพ3 ดาวเทพนะ 61 3 2 6 1 1 1 1 3 อักปี120 4 เดือน 1 1 30 4 9 7 9 32 พัซเซิล3 3 3 131 PBTC 2016 ครับผม 2 เดือนครึ่ง 15 14 ปืนวัน 2 ปีกว่านะครับ ตัวนี้ MP7 คิด P90 ถาวร คิดทอง 37 14 16 9 คิดอีสปอร์ตครับคนละ 200 2 เดือน 60 คิด IC NC2 60 2 87 15 61 7 3 1 3 37 15 8 นี่ครับเลดดอครับ 120 วัน 4 เดือน 8 38 1 1 1 2 2 60 PBT 2015 30 เมษา3 1 1 8 20 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง 1 9 31 1 7 3 7 32 13 355 เดือน ปืนไม่ต่ำกว่า 3 ปีแล้วครับ บอกเลย 150 45 15 12 7 1 7เหนื่อยดาวน้อม 4G ครับ นี่ครับผม บาเลต M200 ครับ sniper ที่แรงที่สุดและรองลงมาครับ ใช้แข่งไม่ได้กับใช้แข่งได้นะครับผม สาย snipe ต้องมีนะครับ ของมันต้องมีครับ 16 ใครอยากได้ตัวหลักเทพๆนะครับตัวนี้ครับผม 61 นานๆจะมาครับ 3 ดาวบาเลตเทพๆแบบนี้ 37 2 2 30 ครับเทคครับเบเกอร์คนละ 200 3 1 3 1 31 5 1 6 3 1 2 1 30 1 9 1 10 1 4 30 7 1 1 1 1 1โอ้ ส่วนซองครับผมซองควงครับ20 1 3 7 11 22ดอฟินครับผม60 1 11 17 186อัลติแม็ก100ครับผม พกโม่ก๊อกพกบอมนะครับ1 2 3 1 1 6 3 1 2 4 3 15 1 1 1 9 3 3 8 4 1ของเยอะมากของเยอะสัตว์เลยอ่ะ1 8 1 2 1 3ของสะสมเยอะมากครับเคียวปีศาจ3 1 1 3 1 1 7 4 1เคียวปีศาจครับผม69วันนะครับผมเดส ไซอะไรวะเนี่ยเดโมนิกนะครับผม62นี่69วัน15 1 29โอ้โหเมื่อไรจะหมดวะเนี่ยโอเคครับแฟลชแบงค์พัน12วัน132แล้วอย่างละ12วันนะครับมาดูหน้ากากครับผม21 3 3หน้ากากราชาบวก4ครับ penetrate เจาะหัวกับ damage 89วันนะครับ3เดือนหน้ากากโจ๊กเกอร์บวก4 penetrate defense ครับผมเจาะหัวกับถึกนะครับ32 2 1 7 2 6 3 10 31 34หน้ากากบวก4ทั้งนั้นครับนี่ครับไฮไลท์ตัวนี้เลย หน้ากาก PBIC 2013 นะครับผมตัวหน้ากากแข่งนะครับขายกันอยู่โค้ดละ200นะครับ250ก็มีนะครับต่อบางเพจขายโค้ดละ250นะครับเอาเราที่ราคา200อันนี้รวมไป15เดือนครับ15เดือนคูณ200 3,000นะเฉพาะโค้ดหน้ากาก IC อย่างเดียวคุ้มมากครับใครก็หานะครับตัวแบบนี้3 3 3 3 3 7 7 2หน้ากากบวก4ทั้งนั้นครับ8 60ครับหน้ากาก PPTC 2015 damage defense บวก4ครับ15 8 2 3 Obsidian ครับหน้ากากโหดครับที่ใช้แข่งไม่ได้นะครับ damage defense ครับ27วัน1 15 1 7นี่ครับหน้ากากบวก4 PPTC 2016ครับ damage defense โอ้โหหน้ากากเยอะมากครับผม damage defense บวก4นะครับ69วัน Demonic 8วัน7วันมัมมี่หน้ากากครึ่งหน้าครับ PPTC 2016ครับมาครับ damage defense บวก4 72วัน183 7 1 4หน้ากากลิง item ครับ3วัน3วัน22วัน28 20 1วัน1ชิ้น1วัน1ชิ้น1วัน1ชิ้น1วัน12ชิ้น5 3วัน5ชิ้น1วัน1ชิ้น1วัน2ชิ้น3วัน1ชิ้น7วัน2ชิ้น3วัน1ชิ้น1วัน4ชิ้น โหดสัตว์เลยครับ3ดาวตัวนี้ 8,000 โอนหรือ wallet 9,500 ทรูนะครับผมนานๆจะมาจริงนะครับตัวเทพๆปืนเยอะๆแบบนี้ ช้าหมดจริงนะครับปืนไม่ต่ำกว่า 1,000 วันแน่นอนบอก